สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรก็สิพาเพื่อนเพื่อนมาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะ เห็ดก็คือเห็ดน้ำหมากนะคะ พวกเห็ดกอเห็ดดินประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เห็ดที่เพชรเก็บไปมื้อนี้ก็มีเห็ดละนาแลค่ะ นี่คือเห็ดตัวนี้เนาะค่ะ ตามด้วยเห็ดไส้เดือนค่ะ หลังจากเห็ดไส้เดือนแล้วเราก็มาเก็บเห็ดหนังไก่ค่ะ เบิ่ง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 อุ้ยหนอนเว้ยน่ากลัวค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ เวลานี่คือเห็ดหนังไก่เนาะค่ะ ทางใต้มันก็จะมีเกสรเป็น เป็นอิหยังเกาะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มไม่ใช่ เป็นคือจั่งหนอนน่ะนะค่ะ กินแล้วเวลาแกงมันก็สิคือหนอนลอยขึ้นคันแม่นบ่ขูดออกเนาะค่ะ แต่บ่มีปัญหาค่ะ เพชรกินได้เสมอ เพราะว่าในโตเพชรเยอะอยู่แล้ว มาค่ะ มาเบิ่งเห็ดกันค่ะ
อ่อนกินได้ เห็นบ่คะหลายคนบ่มักเพราะว่าเขา มันเกสรมันสิหลุดมันสิคือหนอนเนาะค่ะเนาะผ่าน ทิมลูกทิมผัวมาทั้งที่ค่ะ มาคุ้มขนาด คุ้มอย่างคุ้ม ระวังตกเหวด้วยค่ะ ตาเลี้ยวเบิ่งแต่เห็ดเนาะ ตาหาเห็ดเขาเรียกตาหากินค่ะ คือการบุกฝ่าป่าดงนะคะ ว่าสิไปเบิ่งป่าเป็นแปลน ก็จังว่างันนิดหน่อยนึง อุ้ย ตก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  เป็นยังไงฟังถ้าพูดแปลนละยัง เขาว่าพิษเลยล่ะค่ะ เขาก็มาเจอปลาแปลนค่ะ โอ้ย มน นี่แหละค่ะปลาเห็ดแปนเอเติร์ด เลี้ยวเห็นเห็ดตั้งแต่ ห้าสิบเมตรค่ะ เริ่มเทิมเห็ดน้ำหมากไป เละ มีเพื่อนกินนะคะ เขาสิแย่งเพื่อนอยู่บ่เอา แย่งแน่ก็ได้ เห็ดเถาๆแห่งแต่แสบเห็ดหลังแหลกขวางทางค่ะ ไป มีแต่เห็ดน้ำหมากค่ะ บ่มีเห็ดอื่นเลย ป่าเดินง่ายย่างง่าย เฮาสิไปหา เอามีคนย่าง อยู่ติวะ เราจะไปหาเห็ดน้ำหมากดอกนั้นของลาวนะคะ มันก็สิเลี้ยวเห็นแดงเพอเวอร์ เพีย เพราะว่ามันอร่อยมากเพื่อนฝูงก็เลยมากิน การันตีไม่มีพิษแน่นอน คุณยายบอกว่า แห้งเถาแห้งแสบ หนึ่งฝ่ามือ กลางจุดว่า ใหญ่มาก ผ่านค่ะ เอาตัวเล็กๆออกนิดนึง ก็ปลูกบักทั่วค่ะ เขาบ่เก็บกินบ่ เขาก็บ่เก็บกิน เอามีเครื่องบ่เก็บตอนแก่บ่ คุณน่ะทั้งหมดตายหมดแล้ว ถั่วลันเตาแล้วก็เก็บแปลงผัก
จะบ่ปล่อยให้ลอยนวลค่ะ เก็บค่ะ มีหนอนไหม มีก็ช่าง มีก็กิน ดกคักบ่คะ หลงป่าบ่อดตายแล้วค่ะ ผลไม้เต็มป่า ไร่ถั่วลันเตา นี่คือไร่ถั่วลันเตาทั้งหมดเลยค่ะ โซเฟอร์ของเราก็กินหนอนนะคะ กินหนอนไปจักโตแล้ว บำรุงโปรตีนได้แล้วเฮ้ย อืม
เห็ดก็เก็บ ผลไม้ก็เก็บ
แกหน่อยให้มันกินจะโฟมจ้ะ
อืม มันจะสีนี่คือวิธีการลดความอ้วน กินหนอนค่ะ เวลาเรากินอาหารเข้าไปลงหนอนมัน ที่กระตึกเจอเห็ดขาร่อยค่ะ ขาร่อยดอกพอลีพอรีว้ายมันบ่พอดีตอนนี้มันเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะ กินได้ เห็นจะบอก
พี่หนู
รูปแล้วเนาะ
ฮะ
เอารูป หลังจากเข้าไปลุยป่าเห็ดมาแล้วเขาก็มีพนักงานกลับมาทำความสะอาด โอ้ยบ่แม่นกลับมาเฮ็ดกับข้าวให้ข้อยกินแล้วเด้อข้อยก็จ่อยแล้วเบิ่งแม่ครัวส่งบินตรงมาจากเมืองไทยค่ะ
ขาดสขาดสารอาหารไปบักโดน
ตัวนี้ เออขาดสารอาหารเบิ่งก่อนสังเกตง่ายๆสี่เดือนจ่อยขนาดขนาดว่าลูกมันยังเอาเปาะแอแปะพี่น้องคะหลานฉันไปเมืองไทยก็จ่อยเลยแม่ครัวคนนี้ก็จะได้ปลดแอกสักทีเฮาก็สิมาบ้านนี่ประจำอีกตามกันเมนูวันนี้ขอนำเสนอ บ่อยมากกูก็สิแม่ ขอนำเสนอให้ยังหูบ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะมามาเฮือนนี่บ่ต้องห่วงสิเอาใบใดก็เลือกเอาเด้อค่ะเลือกเอาเด้อ ใบนี้ ใบนั้น หรือว่าใบใหญ่ก็มีค่ะ เลือกเอาโลด เมื่อแล้วกับพายไปนำอะไรประมาณนี้เพชรอยู่ห้องใต้ดินนะคะสิเข้าห้องน้ำขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนสิไปกินค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว กินบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บแล้วนะ ใส่ด้วยผักเคล ธาตุเหล็กจะได้เยอะ
ตอนแล้วนะ
ห้ามโคตรแห้ง
มันเละแล้ว
ข้างห้างเลย
โอ้มีแต่คนเป็นตาแซ่บเว้ยของเฮามันคือบ่เป็นตาแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูเปื่อยค่ะบวยหลีละลายในปากเลยค่ะ สูตรน้องอ้อมนะคะ บ่ต้องกัดเด้อค่ะใส่ปากกลืนอึกเลย อืม มื้อหลังมาละเนาะอืม
นี่ผู้เดียวเนี่ยนะ
แซ่บตาสวดค่ะ
เดี๋ยวมาใจ
ผักปลูกเอง
ข้างเปลี่ยน
หมดลูกเกษียณ
มันมันนั่นมันมัน
อย่านินทากูแห้งหลาย หมด
เออ
เอ้ย
มาเอาพี่เพชร
ได้หลายมันไหนก็นมนั่นน่ะ สิ
จะมาหมดลูกเธอ
มันได้หลายตำไหน
มีการถามเงินกันว่า
หมดลูกเกษียณแล้วถามหาเงินบำนาญกับเหมือนลูกอยู่
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวก็ว่าหมดลูกเกษียณนะ
อีนี่บำนาญอีนี่เนี่ย
อืม
บำนาญ มันคือคนบำเหน็จดอก
อืม
ธรรมดาละหน่อยนึง
บ่ต้องหยังยาก บ่ต้องอายากกะแลนมาแล้วเงินบ่
สติเฮียหีบอกว่าได้นะจ้างเงิน
แต่ยังว่าบำนาญแต่ยังว่าบำนาญ
นั่นเกินบ่
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้
เออ
อืมเผ็ด
มันก็ฮ้อนทันทีค่ะเพราะว่าซดก๋วยเตี๋ยวแล้วเว้าเรื่องเอามัน ชากชากเลยอะ น้ำแตกชากชากเต็มหน้า
แต่เบิ่งผู้ลังคนเด้อ เอ็งว่าถั่วเอ็งพากันใหญ่แล้วนะแต่เบิ่งผู้ลังคนเด้อ
อืม ลดหุ่นลดหุ่น
กูเห็นสวด
ขนาดบ่ได้ไปนวดนั่น สี่โมงแลงบ่ทันกลับบ้าน ออกมาตั้งแต่สองโมงเช้า
ปวด
นี่ล่ะค่ะความสุขในแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะคลิปนี้แพทขอฝากไว้แค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ